ไงกระไรโควิดบ้านเลยเลย อ๋อพอแล้วพอแล้ว
ห่วงลูกห่วงลูก
เอาท่า ไปไม่ได้ท่าเออท่า เออท่า มานี่ มานี่ มา มาปะ มาสิ มา มานี่ มา มาดิ
คนอะไรอยากดวลกับบัว
มา
นี่เนี่ย
มา โอ้ยไอ้กระบินมาเลยอยู่ในจวนเลย อ๋อต้องมาพอแล้วเหนื่อย พอแล้วเด้อพอ
วัวท้องแรกวัวท้องแรก
กี่โลเราใจเลยใจมันเลย แน่มีเตือนเฮฟเลยไปใจมัน
มันจะออกมาตรงนี้นี่
ถ้าทางโยโกนที่
เฮ้ยมันจะออก
ออกก็มีใจพ้อง
มันหาที่ออก นี่โยนโยนรุดน้ำดะไตร
หยุดมึง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ถ้ามันเยียไปตู้ยมแล้ว เด้งเข้าได้เลย
ไหน
ไป อยู่แล้ว